สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผม วันนี้ครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ยอดทีมจากทางด้าน เนเธอร์แลนด์นะครับผม หรือฮอลแลนด์นี่แหละนะแล้วก็มันต้องมาดวลกับยอดทีมแห่งลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับว่าที่แชมป์ ในฤดูกาลนี้แล้วก็เป็นอดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยครับ จะบอกเป็นว่าที่แชมป์หรือจะบอกว่าเป็นเต็งหนึ่งแชมป์พรีเมียร์ก็ได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะ ทั้งสองทีมนี้นะครับโคจรมาเจอกันเป็นนัดที่ 2 แล้วนะ กับการเจอกันในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ครับ ทั้ง 2 ทีมผลงานทั้ง 2 ทีมก็บอกเลยว่าลิเวอร์พูลก็แอบสะดุดอตาลันตาที่แพ้คาแอนฟิลด์2-0นี่แหละครับ อาแจ็กซ์ก็ไปชนะทีม ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับ ปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย มิเทอร์แลนด์นะครับมา 3-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ครับลิเวอร์พูลมีอยู่ 9 แต้มนะครับทางด้านอาแจ็กซ์มีอยู่ 7 แต้มอตาลันตามีอยู่ 7 แต้ม ทั้ง 3 ทีมนะครับยังไม่การันตีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าอาจจะพลิกล็อกแพ้ชนะ ยังไงก็ตามก็ต้องมาดูนัดนี้ครับถ้าลิเวอร์พูลนะครับชนะนัดนี้ได้ลิเวอร์พูลจะการันตีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเลยแต่ไม่รู้แหละว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ส่วนอตาลันตากับอาแจ็กซ์นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะการันตีเข้ารอบเช่นเดียวกันครับ ทางด้านอาแจ็กซ์มีอยู่ 7 แต้มถ้าสมมุตินะครับพลิกล็อกชนะลิเวอร์พูลได้ก็จะมีอยู่ 10 แต้มจะแซงลิเวอร์พูลเลยส่วนอตาลันตาถ้าชนะอีกทีมหนึ่งได้ก็มีอยู่ 10 แต้มก็จะทำให้ลิเวอร์พูลตกไปอยู่อันดับที่ 3 วันนี้ต้องเอาจริงหน่อยครับสำหรับลิเวอร์พูลครับผม ต้องเก็บ 3 แต้มที่แอนฟิลด์มาให้ได้ครับ ผู้เล่นที่ผมชอบในทีมอาแจ็กซ์ก็มีทานดิชแล้วก็ทางด้านโอนาน่า เป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับมีข่าวกับทีมโปรดของผมเลย เกมเริ่มครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมาในชุดสีแดง ในรอบ group stage นี้ ก็ถือว่าเป็น กรุ๊ปที่เหมือนจะไม่หนักแต่ก็หนักพอสมควรแหละครับ ด้วยสถานการณ์ของลิเวอร์พูลที่มีนักเตะเจ็บมากมายนะฮะ เลย เขาเรียกว่าฟอร์มการเล่นก็คงจะแบบ ไม่คงที่คงว่าไม่คงเส้นประมาณนี้นะจ๊ะ ไหนจะโกเมสเจ็บฟันได้เจ็บซาร่าหายจากโควิด มานี่นู่นนี่นั่นเยอะเลยครับ ลูกนี้น่าจะจากฟาวล์ครับลิเวอร์พูลก็จะได้ฟรีคิกลูกนี้ครับ เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ล่าสุดนี่ในเกมลีกนะครับน่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ที่เจ็บอีกแล้วแหละครับโอ้โหเป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากสำหรับเจนคอปครับ มีแต่นักเตะเจ็บๆทั้งนั้นเลย โรเบโตเฟมิโน วันนี้ดีโก้โจต้ายังเป็นสำรองอยู่นะครับ ในแดนหน้าลิเวอร์พูลยังใช้ชุดเดิมครับโมซาลาห์เฟมิโน แล้วก็ทางด้านซาดิโอมาเน่ครับกองกลางที่เห็นมีไวนาดุมนาบิเกต้าจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับส่วนแผงหลังวันนี้ได้ฟาบินโยกลับมาเป็นเซนเตอร์แบ็ก เทรนอาโนยืนแบ็กขวานะครับเซนเตอร์อีกคนหนึ่งคือมาติชครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นทางด้านโรเบอร์สันครับผู้รักษาประตูเป็น อาดิซงเบเกอร์ถือว่า ชุดโอเคครับ <coughs> ตาเร่ให้มาลูกนี้อาแจกพยายามที่จะใส่แล้วแต่ว่า ทำลายจังหวะได้สวยครับ และดูโรเบโตเฟมิโนยกให้ทางด้านซาดิโอมาเน่พักด้วยหัวพักด้วยเข่าแล้วจี้มาตอกส้นให้กับไวนาดุมไวนาดุมจี้ไปไวนาดุมรอเติมมายิงไกลของแฮนเดอร์สันครับ ยังไม่เป็นประตูแล้วลูกนี้เข้าไปฟาวอีกแล้วครับอาแจ็ค
By the referee. Something of a
ฟรีคิกระยะ32 หลาครับทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน วิ่งเข้ามาแล้วก็ซัดเองนะแม่ข้ามหัวโอนาน่าไป เจงคอปถึงกับโวยลูกทีมทำไมไม่เปิดให้เพื่อนมงครับพอมันเป็นระยะที่ไกลพอสมควรครับ32 หลา ก็ถือว่าไกลครับไกลมากๆเลยก็แต่ไม่ได้มากขนาดนั้นก็ไกลอยู่ดีแหละครับ นะฮะ เดลี่บินนะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในฐานะผู้เล่นของอาแจ็กซ์นะครับ หลังจากเคยโลดแล่นกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาแล้วครับ ชูให้กับทาดิชยกมาลูกนี้ โอ้ต้องหม่งมาฟาบิโยให้มาที่โรเบอร์สันครับ โรเบอร์สันยกมาให้กับฟาบิโยคืนครับฟาบิโยต้องเข้ากลางที่ เฮนเดอร์สัน นาบิเกตา ให้มา โรเบโตเฟมิโนให้กับทางด้านมาเน่ซาดิโอมาเน่ มาที่โรเบอร์สัน นะ เฟมิโนจะจ่ายก็ยังติดและสวนกลับอีกแล้วครับตาเร่เข้ากลางมาก่อนซ้ายมี แล้วเปิดมาสวยครับ แล้วดูจังหวะเปิดของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต้องไหลมายังไม่เปิดครับอาแจ็กซ์หนีภูกันรับลึกพอสมควรห้อยทางด้านโรเบโตเฟมิโนกับซาร่าไว้แค่2คนครับ ทาดิช มองหาสถานคืนก่อน เป็นการขึงเกมลุกของอาแจ็กซ์ใส่ทางด้านลิเวอร์พูลบ้างเลยครับตอนนี้
Throw in it's going to be.
ทางด้านลิเวอร์พูลจะได้สวนกลับบ้างแล้วทางด้านเทรนาโน เข้ากลางมาที่นาบีเกต้ามองหาเกต้ายกให้กับเทรนาโนไม่ยากไม่ง่ายเกินไปเทรนาโน คืนที่เกต้าเทรนาโนไปครับเป็นทางบีเกต้าก็ที่ไปเองเกต้าให้มาโรเบโตเฟมิโน แม่ของมันต้องยิงจังหวะมันต้องเข้ามันก็คือเข้าเลยครับผมแม่ร่างเสียงยาวขนาดนี้ถ้าไม่เข้าก็ไม่ว่าไงแล้วครับผม โอ้โรเบโตเฟมิโนครับ เปิดประเดิมให้กับลิเวอร์พูลขึ้นนำอาแจ็กซ์ 1-0 ครับท่ามกลางแฟนบอลเฮกึกก้องทั้งสนามครับ โอ้ลูกนี้ถือว่าหลอกสวยหลอกว่าจะยิงขวาแต่ดึงเข้าซ้ายแล้วก็ซัดเลยแหละครับโรเบโตเฟมิโน เจนคอปนี่ตบมือดีใจเย่ เย่โอเคโอเคโอเค ขึ้นนำก่อนเลยครับลิเวอร์พูล1-0ครับ จากโรเบโตเฟมิโน
Liverpool. Number 9, Roberto Firmino.
โอ้โหอาแจ็กพยายามที่จะใส่เดี่ยวกับลิเวอร์พูลแต่ว่าเจอลิเวอร์พูลสวนกลับเจอหมัดฮุบเข้าไปเรียบร้อยครับชู ให้มา ชูพยายามที่จะยกก็ไม่ผ่านแล้วดูครับ ทางด้าน
Mazraoui here.
อาแจ็กกระชากไปนะครับ
Important facet of his play, holding the ball up and waiting for support.
มาซาอู จะหลอกได้หรือเปล่ามาเน่ลงมาช่วยเกมรับ
Bobby Neres. Crossing opportunity.
เนเลสต้องเข้ากลางแล้วดูอาแจกครับ พยายามที่จะเจาะให้ได้ครับ
Daley Blind.
คาร์ฟาเบก
The visitors have certainly controlled possession, but after that it's been really disappointing.
มา ที่ทาดิช
Players are looking at each other.
ให้ริม เส้นสวยครับอันโตนิโอ
You've got to take control and take responsibility yourself. Make
แอนโทนีครับขออภัย
game.
ทาดิช
This looks promising.
เยียกนิดหนึ่งแล้วคอร์สเข้ามาตรงกลางได้หม่งด้วยแต่ตรงตัว อาริซงเบเกอร์
Ronaldo.
ก็ต้องรอครับว่าลิเวอร์พูลจะเป็นชุดฟูล ตอนไหนครับชุดฟูลได้ตอนไหนโจโกเมสก็ มีอาการบาดเจ็บ โอ้โห ทางด้านนี้อีกฟันได้อีกครับ คือแต่ละตัวเจ็บนี้เป็นแผงเกมรับก็จริงนะฮะแต่ดูจังหวะนี้ก่อนนะแม่ ซาร่าแทบจะไม่ได้ง้างเท้ายิงครับแต่สุดท้ายเป็นทางด้าน ชูครับที่คืนโอนาน่าก่อน สุดท้ายครับแน่ ลิเวอร์พูลจะได้ขึ้นเกมอีกครั้งหนึ่งแล้วริมเส้นฝั่งซ้าย โรเบอร์สันมองหาโรเบอร์สันจะคืนหรือเปล่าคืนที่มาเน่ เลี้ยงกินแล้วก็คืนหลังมาเซตกันใหม่ที่ฟาบินโย แอนเดอร์สันไวนา ดุมชิปมาเกต้าไม่ได้มงครับ
He's lost it. Conditions look pretty good for the counter-attack.
ทาดิช
The electronic board showing one additional minute.
โอ้ทา ดิชนี่ยกบอลเสียเลยฮะเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีนะฮะ
Alexander Arnold.
เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเลี้ยงกินไปเรียบร้อยผู้ตัดสินจับนกหวีดเป่าหมดเวลาครับลิเวอร์พูลขึ้นนำอาแจ็กซ์อยู่1-0 ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีอยู่10ลิเวอร์พูลมีอยู่12 แต้มนะครับถ้าเป็นแต้มไทม์ไลน์นะครับ ก็อาจจะการันตีเข้ารอบต่อไปแน่นอนครับผม ยังไงก็ตามไปติดตามครึ่งหลังกันด้วยนะครับว่าทั้ง2ทีมนี้บทสรุปจะเป็นยังไงไปเจอครึ่งหลังกันเลยครับ ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย เกมเลยครับลิเวอร์พูล ขึ้นนำอาแจ็กอยู่1-0นะครับจากคนทำประตูโรเบโตฟิมิโน่นะครับ ทำให้ตอนนี้นะคุมความได้เปรียบมา กลุ่ม3แต้มไว้ในหนึ่งมือแล้วแหละครับไม่รู้ว่าจะใครจะเป็นแบ่งกันคนละ1แต้มหรือเปล่าครับ อาแจ็กก็ต้องมีไม้เด็ด ที่จะมางัดสู้กับลิเวอร์พูลในครึ่งหลังแล้วล่ะครับ อาแจ็กนี้ก็ปล่อยตัวหลักไป2ตัวนะครับฟานเดอเบกแล้วก็ทางด้านฮาคิมเซียกนะฮะฟานเดอเบกไปอยู่กับแมนยูฮาคิมเซียกอยู่กับเชลซี ก็คือขาดผู้เล่นหลัก ไหนจะแฟรงกี้เดยองที่ไปก่อนหน้านี้นะฮะ โอ้เดี๋ยวดูซาร่าก่อนซาร่าปาดมาลูกนี้ยิง เกือบครับเกือบเหมือนกันครับทางด้านไวนาดุม โอ้โหโอ้ยิงไปชะแลมครับ ไปติดนะฮะ ไปติดผู้เล่นน่าจะเป็นติดของคาเฟนเบกครับผม แล้วยกมา เป็นตาเร่ที่มงเคียวมาเอา2เทรนอาโนอีกครั้งหนึ่ง เทรนอาโนยึกยัก เทรนอาโนมองหาเทรนโค้งมาเข้ามือโอนาน่าครับ ช่วงที่ขาดหายไปประมาณ 3-4 วันนี้คือไม่สบายนะฮะ ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงหรือจิตใจจะทำอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะจริงๆคลิปนี้ก็ว่าจะ on air วันเสาร์ด้วยซ้ำไปครับ แต่นี้ก็ปาไปแล้ววันอาทิตย์ น่าจะได้ on air วันจันทร์ด้วยซ้ำไปนะฮะเท่าที่คิดไว้ โกเมสนะครับตัวทีเด็ดอีกหนึ่งคนนะฮะลงมาแล้วแล้วก็ทางด้านลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ เอาเตียโก้ลงมาเช่นเดียวกันครับ อากันตรา เตียโก้ให้มาเฮนเดอร์สันยกมาที่โทนาโน เตียโก้ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน กัปตันเฮนโด ให้กับซีดุม ไวดุมคืนที่ฟาบินโยครับ ไวนาดุมมาที่โรเบโตเฟมิโน มาเฟมิโนมาให้กับเจ้าเตียโก้พลิกสวยก็เตียโก้ซ้ายมีมาเน่มาเน่ว่างๆไม่จ่ายก็แม่อาจจะจ่ายไม่ได้เลยครับมุมไม่มีนี่ติดชูจริงๆครับ <coughs> เนเลสกระชากเลยครับแม่ ไปเลยครับเนเลสทำไงคืนก่อน <coughs> ทาดิช ยกมาเลยครับโพเมสไม่ถึงครับเข้ามืออาริซงง่ายๆเลย อาริซงเบเกอร์เปิดขึ้นหน้ามาแล้วก็มงหนุนเตียโก้ไม่วิ่งซาร่าวิ่งแทนแต่ไม่ทันแล้วครับเสียจังหวะกันหมดเลย ไว้นะดุ้มออกนะครับแล้วเราเคอร์ติสโจนลงมาแทนครับ ดาวรุ่งลิเวอร์พูลอย่างโจนส์นะครับผม ได้ลงมาไล่มนไล่เสน่ห์ในถิ่นแอนฟิลด์โอ้แล้วยกมาลูกนี้ล้ำหน้าครับ น่าเสียดายจริงๆอาจารย์วันนี้ผิดพลาด ทีมตัวเองนี่ทำผิดพลาด ด้วยกันเองนี่เยอะมากนะครับเยอะมากๆเลยนะฮะ ผิดพลาดกันเองนะโอ้แล้วดูทาดิชทำทางให้โปรเมสยิงเรียบร้อยเลยครับแม่ผิดพลาดนักใช้ไม้ยิงเข้า1-1เลยทีเดียวเชียว โอ้โหโปรเมสครับลงมาปุ๊บแล้วก็ยิงปั๊บเลยครับผม โอ้ต้องชมครับทาดิชนี่แหละครับ ที่ดึงผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กของลิเวอร์พูลมาได้2คนโหดูโล่งๆเลย ออเป็นดาวเลยครับที่ดึงผู้เล่นลิเวอร์พูลมาชนกันครับทำให้การครองบอลของทาดิชนี้มันว่างครับแล้วก็เลยเห็นโปรเมสที่ยืนในตำแหน่ง position ดีจัดๆทำให้จ่ายทะลุช่องยิงตีเสมอเลยครับ โอ้
Goal for the visitors,
1-1 แล้วแหละฮะตอนนี้
number 11, Quincy Promes.
สถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงจริงๆครับ ไม่รู้ว่าเจเกนคอปจะฟักเงินในกระเป๋าสู้บาเมกราโนหรือเปล่าในมกรานี้ ดาเร่ จะหักอุมาติดดันสูงมากครับมาติด โฮเมส ยึกหลอกหรือเปล่าจ่ายมาง่ายๆ แอนโทนีเจอทางด้านอาโนเลยครับแอนโทนีดวลกับอาโน ซาร่าออกครับแล้วเอาทาคุมิมินามิโนะลงมาแทนครับ บิน ดีโก้โจต้าอาจจะไม่ได้ลงแล้วล่ะครับ จริงๆยูฟ่ายูโรป้านี่ กฎน่าจะเปลี่ยนได้5คนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าดูจากในการ เปลี่ยนตัวในการที่ผมนั่งดูยูฟ่าแล้วนะเปลี่ยนได้5คนแต่ตัวเกมนี้นะตัวเกมย้ำอีกทีนะว่าเกมนี้เปลี่ยนได้แค่3ครับ ระบบมันทำมาอย่างนี้ดูเทนาโนเจอปั๊มจะใช้ความแข็งหรือเปล่าก็ไม่ได้เลยครับเหลี่ยมมันไม่สู้ อาแจกเหมือนไฟจะลุกครับเครื่องติดแล้วครับทาวเร่ แอนโทนีมาที่โปรเมสเจอเข้าแล้วสวนกับเตียโก้ โจนส์ เตียโก้ให้กับมาเน่ เตียโก้เอาเห็นช่องครับเตียโก้จ่ายมาให้กับโจนส์ ฟิลโจนไม่ใช่ห่าง มาเน่ซาดิโอมาเน่จะไขว้ครับแม่ เสียบอลจนได้ครับโอนาน่าต้องเคลียร์เลยครับแม่ โอ้โห เคลียร์แล้วแกก็เสียหลักเองครับผม ไหลมาสวยโจรเข้าซ้ายยิงยัดไปเลยแม่ซ้ายมีเพื่อนครับแต่ไม่จ่ายครับยิงเอง เนเลสกระชากไปนะครับเนเลสกระชากไปมีฟาบินโยที่เป็นเซนเตอร์แบ็กครับดันไปสูงมากแล้วดูอาแจกจังหวะนี้ครับจะทำยังไงจะค้อนหรือเปล่าจะยิงไกลหรือเปล่ายังไงจ่ายมาลูกนี้ไหลมาให้กับทาดิชไม่ถึงครับติดอาริซง ก็ถือว่าอ่านเกมได้ขาดจริงๆแล้วก็เตะขึ้นหน้ามาเร็วเฟมิโนมงหนุนไว้ก่อนครับเจเกนคอปอาจจะบอกว่าเล่น play safe ก็ได้ครับ1แต้มก็ยังดีครับเพราะว่าความร้อนแรงของอาแจกนี่โถมทั่วสนามแอนฟิลด์เลย บอลกระแสกำลังได้ครับใจมันกำลังมาครับแล้วจะเอาประตูที่2ด้วยซ้ำไปครับ โรเบอร์สันทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับมาเน่ให้โรเบอร์สัน มาเน่มงมาโจนส์ โจนเล่นกับเวลาคืนฟาบิโยเล่นกับโจนส์
And that was a very fine read.
โอ้โห บินถ่วงเวลาถ่วงไม่ดูเวลาแล้วดูโอ้โห ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเลยครับผม <laughs> อุตส่าห์เบียดชนสู้แล้วครับโรเบโตฟิมิโน แต่ว่าผู้ตัดสินจับนกหวีดเป่าหมดเวลาถ้าเฟมิโนข้ามบอลจังหวะนั้นได้แต่บอลและยิงอาจจะเป็นประตูได้แต่ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาทันทีครับใจร้ายใจดำอีกแล้วครับยังไงก็ตามผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คือสภาพ ร่างกายยังไม่เต็มร้อยนะฮะแต่ก็คิดถึงนะฮะอยากจะพากย์ฟุตบอล อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่พรีเมียร์ลีกนัดหน้านะครับลิเวอร์พูลพรีเมียร์ลีกนี่บอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนครับยังไงก็ตามฝากกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับใกล้ถึง 47,000 Subscriber แล้วนะฮะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับเจอกันใหม่นัดหน้าครับ See you.